ฮะครับเราจะให้ดูตะกรุดไม้ไผ่นะฮะครับหลวงพ่อแก้วบอกว่าต้องนำเอาไม้ไผ่กลางกอเป็นไม้ไม้ไผ่ตรงนะฮะครับที่ตรงขึ้นมาแล้วต้องดูว่ามีวันนะจะมีรอยแมงแทะหรือจะเป็นรอยถลอกอะไรไม่ได้เลยนะครับเฉพาะไม้อย่างเดียวก็จะมีอานุภาพเขาเรียกว่าของคงทนสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆมารบร้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนี่ครับท่านจะจารด้วยมือนะฮะครับจะเป็นยันตีและสิงเหนะฮะแต่ละช่องก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งหมายอะไรก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลขสองก็คือสวรรค์กับมนุษย์นะฮะเทวดากับคนนะหรือหยินหยางนะฮะเลขสามก็คือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือจะเป็นตรีมูรติพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมนะเลขห้าก็คือ ธาตุทั้งสี่ครับนามพะทะดินน้ำลมไฟเลขห้าก็คือ ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเลขแปดก็คือมรรคนะฮะมีองค์แปดครับสัมมาวายาสัมมากัมมันปะนะฮะแล้วก็เลขเก้าก็คือนวโรกุตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะฮะครับเลขสิบก็คือบารมีสิบทัศครับหลวงพ่อแก้วท่านบอกไว้ตะกรุดอย่างนี้ครับแหมนี่ฝ่าจะทำมาได้ต้องไปหาไม้กลางกอนะฮะแล้วต้องหาไม้ที่สะอาดที่ปราศจากอะไรต่างๆนะแล้วก็มาจารด้วยมือนะฮะเป็นยันตีนสิงเหที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อจันทร์ครับวัดมฤคทายวันแล้วก็หลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อยอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะแล้วด้านในนะยังมีม้วนตะกรุดเราให้ดู